วันที่ 18 ธันวาคม 2565 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษา หรืออาจารย์ใหญ่ เป็นกรณีพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 281 ร่าง ณ วัดธาตุทอง กรุงเทพ โดยมีญาติของอาจารย์ใหญ่และนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมในพิธีนี้ด้วย เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา และไว้อาลัยแก่อาจารย์ใหญ่ โดยมีพระเทพญาณวิศิษฏ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และศาสตราจารย์ ดร. นายแพทย์สิทธิศักดิ์ หรรษาเวก รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพ ฝ่ายฆราวาส นิสิตแพทย์ได้รับความรู้มากมายจากอาจารย์ใหญ่ จึงให้ความเคารพยกย่องและเชิดชูเกียรติ ที่ท่านได้สละร่างกายให้นิสิตแพทย์ได้ศึกษา เปรียบเสมือนอาจารย์ที่ให้ความรู้ด้านการแพทย์ โดยใช้ร่างกายแทนคำพูด สร้างแพทย์ให้มีความเชี่ยวชาญ ก่อประโยชน์แก่สังคมไทยและสังคมโลก จึงถือได้ว่าอาจารย์ใหญ่เป็นการทำกุศลครั้งสุดท้ายหลังเสียชีวิต ที่สร้างคุณประโยชน์ให้วงการแพทย์อย่างแท้จริง ซึ่งในแต่ละปีจำเป็นต้องใช้ร่างอาจารย์ใหญ่มากกว่า 250 ถึง 300 ร่าง ผู้ที่มีความประสงค์จะอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาเมื่อถึงแก่กรรม สามารถแสดงความจำนงบริจาคร่างกายได้ที่ศาลาทินทัศน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หรือบริจาคออนไลน์ได้ที่ www.redcross.or.th และสามารถร่วมสร้างกุศลโดยบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชี กองทุนสภากาชาดไทยเพื่อการบริจาค เลขที่บัญชี 045-2-88000-6 เพื่อสมทบเงินฝากเพื่อพัฒนาอาจารย์ใหญ่ หมายเลขบัญชี 4300071 สอบถามโทร 022564281 หรือ 022564751